กลายเป็นคุณพ่อลูกหนึ่งที่มีความสุขจนเอ่อล้นสำหรับพระเอกสุดหล่อของวงการอย่างชาคริตแย้มนามล่าสุดมาออกรายการทอล์กซานิเบาได้เบาโดยชาคริตบอกว่าชีวิตเรียบง่ายไม่มีอะไรจะเล่าพร้อมเผยที่มาพระเอกไม้เลื้อยด้วยการเล่นละครเล่นหนังมาเยอะต้องมีเรื่องคู่พระนางเมื่อก่อนพระเอกเล่นเรื่องไหนกับนางเอกก็มักจะเป็นข่าวตัวเองเล่นเยอะเล่นละครไม่เคยเล่นกับนางเอกซ้ำมีซ้ำคนเดียวน่าจะเป็นเบนซ์พรชิตาแล้วไปทุกช่องถามว่าไม้เลื้อยไม่ใช่เรื่องงานอย่างเดียวเรื่องความเจ้าชู้ด้วยพระเอกเจ้าของฉายาไม้เลื้อยยอมรับว่าอะไรอย่างนั้นด้วยความมีข่าวเล่นกับนางเอกคนนี้ก็มีข่าวก็ปั่นกันไปไม่ค่อยสำเร็จหรอก เมื่อถามว่ากี่คนเจ้าตัวบอกว่าก็เท่าที่สังคมรับรู้ที่คบเป็นแฟนแค่นั้นเคยมีข่าวกับนักแสดงหญิง 2-3 คนหลายคนเหมือนกันเมื่อไหร่วะยังไม่เคยได้ร่วมงานกับเขาเลยด้วยซ้ำเจ้าตัวไม่ได้ออกไปแก้ข่าวเชื่อว่าคนไหนไม่จริงเดี๋ยวมันก็ซาไปเองเจ้าตัวตัดพ้ออดีตที่เคยเจอหนักสุดเคยมีญาติญาติครอบครัวไม่มีใครอยากออกไปไหนกับผมแม้แต่น้องตัวเองก็ไม่อยากออกไปด้วยฉันไม่อยากเป็นข่าวกับพี่ฉันเพื่อนมึงอย่ามายืนใกล้กูส่วนเรื่องอกหักก็อกหักเป็นก็คนด้วยเป็นคนจริงจังกับความรักเวลามีแฟนตั้งใจทำให้ดีทุกทีเรามาจากครอบครัวแม่เลี้ยงเดี่ยวพอแม่เลิกกันเราก็อยากให้ครอบครัวที่สมบูรณ์บางทีเต็มที่จนดูจริงจังกับทุกอย่างไม่ได้มองดูรอบๆเครียดไปหรือเปล่าเวลา fail เลย fail หนักถามว่า hurt สุดตอนไหนชาคริตเล่าว่าตอนอายุ20กว่าเข้าวงการแล้วมึนๆด้วยโมโหเบลอไปหมดแม่ก็พังประตูมาร้องไห้หลังจากนั้นทำให้เราตื่นขึ้นมาเป็นบทเรียนที่ล้ำค่าจริงๆทำให้เต็มที่และให้พอดีถ้ามันไปได้ก็ไปได้ถ้ามันไม่ได้ก็ไม่ได้อย่าไปคาดหวังถ้ามันไม่ใช่ถ้ามันใช่มันก็ใช่ที่ผ่านมามีแฟนเท่าที่รู้แหละไม่มีแฟนทีก็ 2-3 ปีแต่ข่าวจะเงียบได้ยังไงก็ยังถามกันอยู่เดี๋ยวลูกโต search อินเทอร์เน็ตคงหาคำตอบให้รักอะไรในตัวแอนชาคริตกล่าวว่าตอนเด็กอยู่ในเมืองเราชอบรถเรามีเงินทำงานเองเราก็ซื้อชอบนาฬิกาชอบอะไรซื้อแต่สุดท้ายเราตัดสิ่งเหล่านั้นได้เราเรียบง่ายมากกว่าแล้วแอนเป็นคนเรียบง่ายมากทุกวันนี้บางทีเสื้อ 150-200 เขาก็ใส่ไปห้างไม่จำเป็นต้องโชว์อะไรเรียบง่ายที่เรามองหาจริงๆกลายเป็นเขาที่มาสอนเราด้วยซ้ำทั้งที่เราคิดว่าเราโชกโชนผ่านอะไรมามากกว่าแต่ความเรียบง่ายของเขาทำให้เรารู้สึกค่อยๆขายอะไรที่ไม่จำเป็นไปบ้างก็ได้เมื่อถามว่ากลัวเมียไหมชาคริตตอบว่าบางทีเวลาเขาเอาจริงเขาก็ดุล่าสุดอยากซื้อสวนทุเรียนที่เรามีอยู่แล้วแต่เราอยากได้ที่มีผลผลิตพร้อมแอนจะมานั่งคุยเบรกก่อนเรายังมีเคยชันเรายังมีช่องทางทำอย่างนี้ได้อะไรอย่างนี้เขาก็จะมาเบรกเราก็จะแบบครับครับ